จนมีความเชี่ยวชาญ
ดอกไม้จันทน์ล่ะครับ
ด้านอักษรธรรมอีสาน
เพิ่นเตรียมไว้แล้ว
อยู่ไส
อักษรไทยน้อย
เอามาแจกเด้
การแสดงพระธรรม
แจกแล้ว
แจกแล้วแม่นบ่
เทศนาทำนองอีสานโบราณ
ของข้าราชการนั่นเด้
ตลอดจนมีความ
นั่นแหละ
เขายัง
เป็น
เชี่ยวชาญในงาน
แจกแม่นบ่
แม่น
ช่าง
เห็นบ่
แจกแล้ว
แขนงต่างๆล่วงถึงปีพุทธศักราช
แจกแล้ว มันเป็นไม้คนละท่อนละท่อน
แม่น เฮ้ย บ่แม่น เขาเอามาวางดิบ
2493 สอบไล่ได้นักธรรมชั้นโท
เขาเอามาวางดิบ
ในสำนักเรียนคณะจังหวัดอุบลราชธานี
เขาบ่ให้แจก อยู่ไส
แจกไปหมดแล้ว
ด้านวิปัสสนาธุระ
โอเค
คือการปฏิบัติสมถะและวิปัสสนากรรมฐาน
บ่เหลือตั่ว สิวางหยังมาตานี่
เหลือพู้น
องค์หลวงปู่เคร่งครัดในธุดงควัตร มักจาริกออกรุกขมูลไปตามสถานที่ต่างๆ ตามอย่างบุรพาจารย์สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ต่อมาองค์หลวงปู่ได้เข้าศึกษาวิปัสสนากรรมฐานตามแนวมหาสติปัฏฐานสูตร ในสำนักของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ อาสภมหาเถระ ณ วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ ราชวรมหาวิหาร กรุงเทพมหานคร เมื่อถึงเวลาอันควรจึงได้กลับมาจำพรรษาที่วัดหนองไหล ศาสนกิจด้านสาธารณูปการ วัดสิริจันโท เริ่มสร้างครั้งแรก เมื่อปีพุทธศักราช 2431 โดยพระเดชพระคุณพระอุบาลีคุณูประมาจารย์สิริจันทมหาเถระ แต่ก็ได้หยุดชะงักไป การต่อมาเมื่อวันที่ 30 เดือน 6 ปีพุทธศักราช 2517 องค์หลวงปู่ได้เริ่มเข้ามาบูรณปฏิสังขรณ์พัฒนาวัดสิริจันโท ให้เป็นวัดที่มีพระภิกษุจำพรรษา โดยได้สร้างถาวรวัตถุขึ้นใหม่หลายรายการ เช่น พระอุโบสถแปดเหลี่ยม ศาลาการประเรียน ศาลาอเนกประสงค์ พระธาตุบัวบานเป็นต้นมา เป็นต้น ต่อมาได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ 25 เดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 2539 นอกจากนี้
หยัง
หลวงปู่ยังเป็นช่างผู้ควบคุมการก่อสร้างถาวรวัตถุ ในพระพุทธศาสนาอีกหลายรายการ เช่น ควบคุมการบูรณปฏิสังขรณ์ศาลาการประเรียนวัดมณีวนาราม อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี ตามบัญชาของพระเดชพระคุณพระธรรมเสนานี มหพละมหาเถระ อดีตรองเจ้าคณะภาค 10 อดีตเจ้าวาดวัดมณีวนาราม ปัจจุบันเรียกว่า วิหารพระพุทธอนันตชินะ ควบคุมการก่อสร้างศาลาการประเรียนวัดหนองไหล ควบคุมการก่อสร้างศาลาการประเรียนและพระประธานวัดหนองจาน ควบคุมการก่อสร้างศาลาการประเรียนวัดบ้านเชือก ควบคุมการบูรณะ
บ่เจ้ามัน
ปฏิสังขรณ์ธาตุเก็บอัฐิบูรพาจารย์วัด
เอาถุงไม้จันมาให้หน่อย
หนองไหล ควบคุมการก่อสร้าง
ถือไม้จันถุงไม้จัน เอาถุง
พระมงคลประดิษฐ์
เอามาทางเอามานี่เดี๋ยวจะให้
พระประธานในอุโบสถ
แต่มีพานเอามาพานนำเอาพานมานำเด้อ
วัดทุ่งบอนอำเภอวารินชำราบ ตามบัญชาของพระเดชพระคุณพระธรรมเสนานีมหา
ฮะ เอามาเป็นถุงมาเดี๋ยวจังใส่เอง ยกมาโดด
ตอนนี้
พละมหาเถระ
ดอกไม้จันทน์สำหรับ
อดีตรองเจ้าคณะภาค
ชุดปกติขาวยังไม่มี
แจกเพิ่นแล้วเป็นไม้เป็นท่อนไม้จันทร์
10 อดีตเจ้าวาดวัดมณีวนารามเมื่อปีพุทธศักราช 2506 ควบคุม
ยังไม่มีนะคะเพราะว่า ตอนแรกเพิ่นเอามาให้ทีนี้นายกก็เลยบอกว่าให้เอาไปใส่ถาดมา
บอก
การปิด
เพิ่นเอา
กำลัง
ทองพระเจ้า
ใส่ถุงกับ
ไปเอามา
ใหญ่มงคลแสนเมือง
อ๋อค่ะ
พระประธานในศาลาการประเรียนวัดสะประสานสุข อำเภอเมืองอุบลราชธานีเพื่อถวายแด่พระภาวนาวิสารทิเถระ หลวงปู่บุญมีโชติปาโล นอกจากนั้นองค์หลวงปู่ยังได้นำช่างถ่ายภาพ จากกรุงเทพมหานครเพื่อเก็บภาพองค์พระเหลาเทพนิมิตรอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญ ก่อนที่จะมีการบูรณปฏิสังขรณ์ซึ่งเป็นภาพประวัติศาสตร์เมื่อปีพุทธศักราช 2495 เป็นต้น ศาสนกิจด้านการปกครอง
ไม่
ปีพุทธศักราช 2537 องค์หลวงปู่ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นพระอุปัชฌาย์
เอาไปให้เพิ่น โยมผู้หญิง
การต่อมาปีพุทธศักราช 2539 ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็น เจ้าอาวาสวัดสิริจันโท ตำบลหนองขอน อำเภอเมืองอุบลราชธานี
อืม
จังหวัดอุบลราชธานี ล่วงถึงปีพุทธศักราช 2540 ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะตำบลหนองขอน อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี และวันที่ 20 เดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2543 ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลหนองขอน จังหวัดอุบลราชธานี เกียรติคุณ ด้วยความที่ พระเดชพระคุณองค์หลวงปู่พระครูถาวรพัฒนคุณ เป็นพระมหาเถระที่ถึงพร้อมด้วยคุณวุฒิคุณสมบัติคุณภาพและถึงพร้อมด้วยคุณธรรม ดังนั้นจึงได้รับการตั้งสมณศักดิ์ให้ดำรงตำแหน่งฐานานุกรม ในพระเดชพระคุณพระเทพมงคลเมธี มหาภละมหาเถระอดีตรองเจ้าคณะภาค10อดีตเจ้าวาดวัดมณีวนารามที่พระครูสังฆรักษ์ องค์หลวงปู่พระครูถาวรพัฒนคุณเป็นพระมหาเถระที่มีคุณูปการ ต่อพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง เป็นพระมหาเถระที่ถึงพร้อมด้วยความงาม งามจริยวัตรเคร่งครัดพระธรรมวินัย งามพระใส่ใจกิจของพระศาสนา ดังนั้น พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จึงทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานสัญญาบัตรพัดยศ ตั้งสมณศักดิ์ให้พระครูสังฆรักษ์บุญตาถาวโร วัดสิริจันโท เป็นพระครูสัญญาบัตรที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลชั้นโท ในราชทินานามที่พระครูถาวร พัฒนคุณเมื่อวันที่ 5 เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2541 การต่อมาพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานสัญญาบัตรพัดยศเลื่อนสมณศักดิ์ ให้พระครูถาวรพัฒนคุณวัดสิริจันโตโท เป็นพระครูสัญญาบัตร ที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลชั้นเอก ในราชทินานามเดิม ที่พระครูถาวรพัฒนคุณเมื่อวันที่ 5 เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2547 พระเดชพระคุณหลวงปู่พระครูถาวรพัฒนคุณ เป็นพระมหาเถระผู้รัตตัญญู คือเป็นพระมหาเถระผู้มีพรรษาการสูงสุด ในคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ของจังหวัดอุบลราชธานี เป็นที่เคารพเลื่อมใสของพุทธศาสนิกชน ในปฏิปทาอันมีปกติสมถะมักน้อย และเปี่ยมด้วยเมตตาธรรม ดังนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานผ้าไตรสังฆทาน และเครื่องไทยธรรมแก่องค์หลวงปู่พระครูถาวรพัฒนคุณ เมื่อวันที่ 28 เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2562 ณ วัดสิริจันโท การต่อมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานรถไฟฟ้าแก่องค์หลวงปู่พระครูถาวรพัฒนคุณ เมื่อวันที่ 13 เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช 2564 ณ วัดสิริจันโท ด้วยความที่องค์หลวงปู่พระครูถาวรพัฒนคุณ เป็นพระมหาเถระที่มีอายุการพรรษามาก ขันธมาร ความชราพยาธิ จึงได้ช่องเข้าเบียดเบียน องค์หลวงปู่อาพาธด้วยโรคชรา ความที่องค์หลวงปู่เป็นพระมหาเถระที่มีคุณูปการต่อพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
เก็บไว้ให้แหน่ซะก่อน
รับองค์หลวงปู่พระครูถาวรพัฒนคุณไว้เป็นพระภิกษุไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์
เออเอาไว้ซะก่อนเก็บไว้ให้แหน่
องค์หลวงปู่ได้แนะนำพร่ำสอน
ตอนที่ถ่ายรูปรวม
ศิษยานุศิษย์ด้วยมรณสติกถาอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอความว่า
ต้องไปนั่งถ่าย ด้วยเด้อ รักษาการจจ
คนเฮาเกิดมาต้องตายกันสู่คน
ว่า จัดพระสองแถวแล้วก็เก้าอี้สามตัวจัดพระสองแถวแล้วก็นั่ง
บ่มีไผหนีพ้น แต่ก่อนตายก็ให้ฟ้าวสร้างคุณงามความดี ให้แก่เจ้าของ และสร้างคุณงามความดีให้แก่ผู้อื่น สร้างไว้ให้เป็นที่เพิงแก่เจ้าของ ยามตาย สังขารทั้งหลาย ย่อมตกอยู่ในอำนาจของกฎไตรลักษณ์กล่าวโดยสรุปคือ เกิดขึ้นในเบื้องต้น ตั้งอยู่ในท่ามกลาง และดับสลายไปในที่สุดฉันใด กายสังขารธาตุขันธ์ขององค์หลวงปู่ก็เช่นเดียวกันฉันนั้น องค์หลวงปู่ได้ละสังขารด้วยโรคชรา เมื่อวันที่ 4 เดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2564 เวลา 2 นาฬิกา ณ กุฏิที่พัก วัดสิริจันโท สิริอายุ 104 ปี พรรษา 82 ลำดับต่อไปนี้เพื่อเป็นการถวายเกียรติ และถวายความไว้อาลัยแด่องค์หลวงปู่ พระครูถาวรพัฒนคุณ อาตมภาพขอเจริญพร เชิญท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้เจริญมรณสติด้วยความสงบเป็นเวลา1 นาที
เครื่องผมมันร้อนมันดับเอง
ระลึกถึงความตายสบายนัก มันหักรักหักหลงในสงสาร บรรเทามืดโมหันอันธการ ทำให้หานหายสะดุ้งไม่ยุ่งใจ
ลำดับต่อไป ขออนุญาตเรียนเชิญท่านทรงพล วิชัยอัฏฐะ รองผู้ราชการจังหวัดอุบลราชธานี ปฏิบัติราชการแทนท่านผู้ราชการจังหวัดอุบลราชธานีประธานในพิธี ให้เกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุล และเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นลำดับสุดท้ายขออนุญาตเรียนเชิญครับ
มันมีที่ เดี๋ยวนะให้พระเอาสายชาร์จมา
ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณ พระเทพวิสุทธิโมลี ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 10 เจ้าวาดวัดจักรวรรดิราชาวาสวรมหาวิหาร โปรดเมตตาขึ้นพิจารณาผ้ามหาบังสุกุล
เป็นยังไงท่าน
และเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
ถึงวันไหนหลวงพี่
ในการประกอบ
เรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆก่อน
พิธี จุดเพลิงพระราชทาน
100 วันก่อน <laughs> บวชให้หลวงปู่ด้วย
ควรมิควรสุดแต่จะเมตตา
เป็นบวช เนนให้นะตอนเป็นเนน ก็ได้คุยกับแม่ไว้ตั้งนานแล้ว บวชตั้งแต่10 ปีก่อนเพิ่นเสียก็เลย บวชให้เพิ่น ได้พอดี ตอนนี้ประธานสงฆ์ก็กำลังขึ้น ทอดผ้าบังสุกุลนะครับ ลำดับต่อไปก็จะเป็น คณะสงฆ์ นะครับ อันนี้ก็ญาติโยม ก็มารอกันตอนนี้ก็หลบแดดกันก่อนนะครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญผู้ร่วมพิธีทุกท่านที่เป็นฆราวาสนะครับที่สะดวกในการลุกขึ้นยืน ขออนุญาตเรียนเชิญลุกขึ้นยืนครับผม
ขอกราบอาราธนาพระเถรานุเถระมีพระเดชพระคุณพระเทพวราจารย์เจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีเป็นต้น ขึ้นถวายดอกไม้จันทน์ควรมิควรสุดแต่จะเมตตา
เรียนเชิญทุกท่านนั่งลงขอบคุณครับ ขออนุญาต รักษาระยะห่างในการเดินนิดนึงนะครับผมประมาณ1 เมตรนะครับ ทุกคนช่วยกันช่วยกันครับผม ถัดจากพระสงฆ์ สามเณร
ตอนนี้ก็
ขออนุญาตเรียนเชิญข้าราชการแต่งกายชุดปกติขาว
สงฆ์สามเณรนะครับมาจากทั่วประเทศ
ได้ ขึ้นวางดอกไม้จันทน์
ก็ ลำดับต่อไปก็เป็นการวางดอกไม้จันทน์
แสดง ความไว้อาลัยหรือถวายความไว้อาลัยแด่วิญญาณ
นะโม
ของหลวงปู่
ตั สสะภะคะวะโตอะระหะโต
ตามลำดับครับ
สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัส สะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กุศล ธรรมา กุศล ธรรมา พยากตาธรรมา กตเม ธรรมา สมัยเย กามาวจรังเจตังกุ อุปสันนังโหติสมนัสส สัมปโยตังรูปารัมมนังวาสัทธารัมมนังวา ทารัมมนังวารสารัมมนังวา ทาภารัมมนังวาธรรมารัมมนังวา ยังวาปนาราปตาสเมนสมัยเย
ซึ่ง
โห ติเยวาปนัตตาสเมนสมัยเย
ในขณะนี้ก็ มีการสวดนะครับโดยพระสงฆ์4 รูปนะ
อันเย ปิ ปฏิ
บริเวณเรือทอง
สมุปปันนา
ซึ่ง
รูปิโน ธัมมา
เรือทองลำนี้เป็นเรือทองที่
ธัมมากุศล
หลวงปู่
มันจะ
ได้สร้างเองนะครับ
ขันธารู
ในขณะที่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่เนาะ
ป ขันโท นาขันโท
ก็เลยได้นำเรือลำนี้มาเป็นที่แสดงธรรม
สัญญา ขันโท สังขา รั
นะครับ
ง วิญญาณ ขันโท ตัสสะกตโมโรป
ญาติโยมก็
ขันโท
นั่งเป็นกลุ่มเป็นคณะเนาะคณะใครคณะมัน
อติจานา
ที่วัดม
ตปีัจจุปั
จุดคัดกรองนะครับทุกจุดทุกคนที่เข้างาน
นนังอาจาตังวา
ได้รับวัคซีน 2 เข็ม
กาย สังวา
เรียบร้อยนะครับเพราะว่า เราเคร่งเรื่องนี้มากในการที่จะตรวจสอบ
ตังวาสกุมังวา
นะครับเกี่ยวกับ
เอ นังวาปณิตังวายัง
เรื่องของการรักษาความปลอดภัยเนาะเกี่ยวกับโควิด
อันติเกวาทะเกกาจังอภิสัญโยติตวา ทิปิตวาอายังโวจติโรปะขันโท สังฆโห สังฆโหสังฆอิเตนะ ไอตังสังฆอิเตนะสังฆอิตัง ไอเตนะสังฆอิตังสังฆอิเตนะสังฆอิตัง เวปโยโคสัมปโยเตนะเวปโยตังปโยเตนะสัมปโยตัง ปัญญาติโยขันธปัญญาติอา
การตกแต่งสถานที่นะอันนี้ก็เป็น กลุ่มแม่บ้าน บ้านหนองไหลนะครับ
ภริยปัญญาติปุคลปัญญาติเกตาวตาปุ
ก็มาช่วยกัน ทำตั้งแต่วันที่
คลานัง
หลวงปู่ละสังขารแล้ว
อรปัญญาติสมัยเยมิโมตัง
ก็ค่อยๆเตรียมกันมาเรื่อยๆ
โมโตโกไปมัมโบอโกปะธัมโมปริทานธัมโมอปริหา เอตนาจัน ภะโค ปโทชโน โอภะ อภัพโยปรโตกาภานคโนอภาภาคมโนนิยโต ยโต
สำหรับใครที่ไม่ได้มาก็
ปฏิสัม มันวาน
นะหลับตาระลึก
เอโตอาทาน ป Vipattipaṭipanno
วางดอกไม้จันทน์ให้หลวงปู่นะ
Puggalo upalabbhati Mattena te amattā yo cacchikattho paramattho so
ก็ต่อไปเป็นส่วนของฆราวาสเนาะ ตามลำดับไป
Abhāci puggalo apuratthapati Mattena tena vata re vattabbe yo cacci paramattho tato so puggalo upalabbhati sacchikatthaparamatthe. Ye keci kusalā dhammā sabbe te kusalamūlā. Sabbe te amūlā. Ye keci kusalā dhammā sabbe te kusalamūle. Ye va pana kusalameke
อันนี้ก็เป็นคณะพระลูกวัดนะครับ ที่บวชให้กับหลวงปู่นะ ตั้งแต่ต้นเดือน ก็เป็นชาวบ้านหนองไหลนะครับ
Anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo.
เดี๋ยวสำหรับช่วงนี้ก็เป็นการวางดอกไม้จันทน์นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาหลังจากวางดอกไม้จันทน์เสร็จอีกรอบหนึ่งเนาะ เดี๋ยวกลับมาไลฟ์กันต่อนะ
Jātapaccayo, āsevanapaccayo, paccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo.